คุณรู้ไหมว่ามีวิญญาณอยู่รอบตัวเรา
ผีผี จับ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 เย้จับได้แล้ว มาเล่นเกมจับผีชินบิ Getcha Ghost กันเถอะ ดาวน์โหลดเลย
ฮะที่นี่คือ ฮะ อ้าว ไม่นะ นั่นมันดูออกชินนี่ ไม่นะ ฝันอีกแล้วเหรอ ฮะ
โผล่มาแล้วรีบออกมาเร็ว
เข้าใจแล้ว
ฮะ
เกิดอะไรขึ้น
พวกเรามาช้าไปก้าวหนึ่ง
แล้วคนข้างในล่ะ
อพยพคนข้างในไปที่ปลอดภัยแล้วล่ะ
นั่นนั่นมัน
ชินบิหอพักอลเวง เอ็กซ์ ตอนบังเกิดแห่งหายนะกับเปลวไฟอมตะ
ฮยุนวูดูอะไรอยู่เหรอ
อ๋อข่าวในเน็ตน่ะดูสิข่าวอุบัติเหตุไฟไหม้ละ
ช่วงนี้มีอุบัติเหตุไฟไหม้แปลกๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง พบลูกไฟสีเหลืองรูปร่างประหลาดปรากฏขึ้นณที่เกิดเหตุ ขณะนี้ยังไม่ทราบสาเหตุซึ่งทำให้ประชาชนเกิดความกังวลมากขึ้นเรื่อยๆ <sighs> ตอนนี้เรื่องออกข่าวแล้วอะ
เพราะเกิดเหตุต่อเนื่องมาหลายวันแล้วด้วยนะ
แถมเราก็ยังไม่รู้ว่าผีตัวไหนที่เรียกลูกไฟออกมา
แต่ว่าเป็นฝีมือของผีจริงๆนะเหรอเรายังไม่รู้สักหน่อยไฟอาจเกิดขึ้นเองก็ได้นะ หรืออาจจะมีคนไม่ดีตัดสินใจก่อเหตุขึ้นก็ได้
อืมนายก็เห็นลูกไฟนี่ฮยุนวูของแบบนั้นน่ะถ้าไม่ใช่ผีก็ทำไม่ได้หรอก
ก็จริงนะ
สวัสดีทุกคน
อ๋อ
นี่ลีออน นายรู้อะไรบ้างหรือยัง
อืมฉันดูข้อมูลของอีจิสหมดแล้วไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเหตุไฟไหม้พวกนี้เลย
ไม่น่าเชื่ออีจิสก็หาไม่ได้งั้นเหรอว่าแต่คังริมล่ะเขารู้อะไรบ้างไหมอะ
ทางริมเองก็คงไปสืบหาสาเหตุของเหตุการณ์นี้อยู่เหมือนกัน
อย่างนั้นเหรอ
อ๋อ
ไม่เจอกันนานเลยนะคังริม
แม่สบายดีไหมครับ
แม่ก็ฝึกไปด้วยแล้วก็คิดถึงลูกไปด้วยนั่นแหละจ้ะ ว่าแต่มานี่มีเรื่องอะไรเหรอจ๊ะ
ช่วงนี้มีอุบัติเหตุแปลกๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผมเดาว่าอาจจะเป็นฝีมือของผีนะครับ มีลูกไฟสีเหลืองปรากฏขึ้นและเกิดไฟไหม้ตึกอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ลูกไฟสีเหลืองเหรอ
มีอะไรอย่างนั้นเหรอครับ
แม่คิดว่าเปลวไฟมรณะปรากฏตัวขึ้นแล้วล่ะ
เปลวไฟมรณะ
ตั้งแต่นี้ไปเราจะทำการฝึกซ้อมการป้องกันเพลิง
ครับผม
ดีเตรียมถังดับเพลิงได้ยัง
ถังดับเพลิงมันหนักไปก็เลยเตรียมสิ่งนี้มาแทนครับ
เฮ้ยอะไรของนายเนี่ย
แค่ปืนฉีดน้ำนี่ก็พอดับไฟได้แล้วล่ะครับ
เฮ้ยคิดว่าเป็นเรื่องล้อเล่นหรือยังไงไอ้ไฟท่วมหัวฉันแล้ว
ไฟ งั้นเอาไปเลย
นายทำอะไรของนายเนี่ย
ก็เห็นบอกว่ามีไฟก็เลยดับไฟอยู่
ให้ตายสิหยุดนะ
ทำอะไรกันอยู่นะพวกนาย
ซ้อมดับไฟกันอยู่นะครับ
เฮ้ยพวกนายนี่สบายใจกันดีจังเลยนะ
พวกเราไม่ได้เล่นกันอยู่นะ
เฮ้ยก็ได้ก็ได้ เออ
โอ้
เออกึมบีเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะหน้าเธอ
ก็แค่ ช่วงนี้ร่างกายฉันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่สำคัญคือฉันมีเรื่องจะบอกพวกเธอ
เรื่องอะไรเหรอ
คือว่านะ
ว่าไงนะเธอพูดจริงเหรอ
ตอนแรกฉันก็ยังไม่แน่ใจก็เลยไม่ได้บอก แต่พอเห็นไฟเมื่อวานก็แน่ใจแล้วล่ะทุกครั้งที่มีผีลูกไฟไล่ตามฉันในฝันจะเกิดเหตุไฟไหม้จริงๆตลอด
แต่ว่ารู้ได้ยังไงว่าผีที่อยู่ในฝันกับผีที่ปล่อยลูกไฟจริงๆเป็นตัวเดียวกันเน่ะเอออาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญก็ได้นะ
ตอนแรกฉันก็คิดแบบนั้นแต่รูปร่างมันเหมือนกันเป๊ะ ลูกไฟที่เห็นในฝันกับไฟประหลาดที่เห็นในที่เกิดเหตุนั่น
เออถ้างั้นในฝันมีเบาะแสอื่นที่จะทำให้รู้ตัวจริงของผีไหมอะ
ฉันไม่แน่ใจแต่ว่าในฝันฉันผีตนนั้นปรากฏตัวออกมากับดูออกชินี่ด้วยล่ะ
ดูออกชินี่เหรอ
ใช่ดูออกชินี่ที่ตามล่าโกสบอลอยู่
อืมนี่มันฉันสังหรณ์ว่าเรื่องมันจะใหญ่ขึ้น
คืนนี้ฉันจะเริ่มอยู่เฝ้าระวังที่ถนนให้นะถ้าเกิดฝันแบบนั้นอีกแล้วก็หรือว่านึกอะไรออกบอกฉันทันทีเลยเข้าใจไหม
ได้จ้ะได้เลย
วันนี้จะเกิดเรื่องอะไรไหมนะ พลังแห่งก๊าซ ฮะ เฮ้ยชินบินายมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
อ่า วันนี้ฉันไม่ง่วงนะก็เลยออกมาตรวจดูว่าผีนั่นจะโผล่มาหรือเปล่า
ว่าแต่ที่ติดหน้าอยู่นั่นอะไรเหรอ
อ๋อ <laughs> อ๋อเนี่ยเหรอแผ่นมาสก์หน้านะช่วงนี้ผิวฉันหยาบกร้านขึ้นนิดหน่อย
อ๋ออ๋อฮะเหรอ
อืมอ๋อ นายจะลองมาสก์ดูบ้างไหมล่ะไม่อยากหน้าตาหล่อเหมือนฉันเหรอ
อ๋อไม่ละเออฉันไม่เป็นไรนะ
ทำไมล่ะลองมาสก์ดูสิลองดูลองดู
ฮะ เออไม่ฉันไม่เป็นไรฉันหล่ออยู่แล้ว
ไม่นะไม่นะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
กึมบิเป็นไงบ้างอะ
อ๋อเธอเพลียๆเลยเข้านอนเร็วนะ
ไฟไหม้ ไฟไหม้
ออกมาแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เอ๊ะฮะ
ฉันจะไปดูก่อนนะแต่ไปพาฮารีมาที อาจจะต้องใช้โกสบอลก็ได้อะ
อืมได้เลยฮึบ
โอ้ โอ้
เป็นอะไรไหมครับ
ที่ ที่ดาดฟ้าตึกนะ
คิดเอาไว้ไม่ผิดเลย ในตึกไม่มีคนใช่ไหมครับ
นอกจากฉันไม่มีใครแล้วล่ะแต่ว่าไอ้นั่นมัน
รีบไปหลบเถอะครับ
เข้าใจแล้ว
ต้องดับลูกไฟนั่นซะ ถ้างั้นแล้วก็ พลังแห่งก๊าซเซฟี่สายฟ้าแห่งสวรรค์ฮอต ฮะยิ เยอะเออ
ฮะ
ลีออน เป็นอะไรไหมอะ
ฉันไม่เป็นไรต้องรีบขวางผีตอนนั้นให้ได้เลย
หยุดนะ อ๋อ
วารีนิรันดร์ ยา ฮิ
ทางริม
มันหนีไปแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
ฉันมารอให้มันปรากฏตัวที่นี่อยู่เนี่ย
นายรู้อยู่แล้วอย่างนั้นเหรอ
รู้มาจากแม่ของฉันน่ะ เกี่ยวกับผีตนนั้น ชื่อของมันก็คือเปลวไฟมรณะ
เปลวไฟมรณะเหรอ
ถูกต้องแล้วล่ะ หลายร้อยปีมันจะปรากฏตัวสักครั้งหนึ่ง ไม่ใช่ปีศาจหรือว่าผีร้ายทั่วไป ไม่มีใครรู้ตัวตนจริงๆของมัน แต่ว่าเรื่องหนึ่งที่ฉันรู้มา
เปลวไฟมรณะเป็นผู้บอกจุดเริ่มต้นของหายนะครั้งใหญ่
จุดเริ่มต้นของหายนะเหรอ
ตำนานกล่าวว่าเมื่อเปลวไฟมรณะปรากฏตัวเป็นการเตือนว่าโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ของโลกได้ใกล้เข้ามาทุกที
แล้วหายนะที่ว่าเนี่ยคืออะไรเหรอครับ
ไม่ได้บอกเล่าไว้ถึงขนาดนั้นหรอกจ้ะ รู้เพียงว่าเกี่ยวข้องกับบาปที่เหล่ามนุษย์ได้ก่อขึ้น
บาปของมนุษย์เหรอ
เออ ที่ฉันสืบรู้มาได้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ
ทุกทุกทุกคนดูนั่นสิ ลูกไฟ
จงฟังให้ดี นี่เป็นคำเตือน ที่ข้าจะมอบให้แก่พวกเจ้า
เปลวไฟมรณะ
ถ้าอยากเลี่ยงหายนะที่ใกล้จะมาเยือนโลกนี้ จงทำลายโกสบอลซะ
ฮะ
ภายในเวลานี้ของวันพรุ่งนี้ หากถึงตอนนั้นโกสบอลยังไม่ถูกทำลายแล้วก็หอพักชินบิจะถูกเผาทิ้ง เป็นหลักฐานแรกแห่งความพินาศ
ว่าไงนะ
ว่าไงนะ
จงคิดให้ดี จะยอมเสียสละโกสบอลเพื่อปกป้องโลก หรือจะยอมล่มสลายจนสิ้น
ฮาริไปจากที่นี่ก่อนเถอะ
อืมพี่ฮะคิดเรื่องอะไรอยู่เหรอ
หืม
แปลกๆมาตั้งแต่เช้าแล้วนะ เมื่อคืนเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอฮะ
อ๋อ คือว่า ดูดี ฟังให้ดีนะ เรื่องจริงก็คือ
ว่าไงนะ ผีสั่งให้เราทำลายโกสบอลทิ้งเหรอฮะ
อ๋อ
มันไม่เกินไปหน่อยเหรอเนี่ย
แต่ว่าหอพักชินบิก็จะเป็นอันตรายนะ พ่อกับแม่ ชินบิกับกึมบิ แล้วก็ทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็จะตกอยู่ในอันตรายด้วย เพราะงั้นบางทีแทนที่จะยอมให้เกิดหายนะขึ้นกับโลก การทำลายโกสบอลอาจจะดีกว่าก็ได้
ถ้างั้นพี่เอาจริงเหรอ
อืม
อะไรกันเนี่ย ไม่สมกับเป็นครูฮารีเลยนะ
อ๋อ อ๋อพวกนาย
พี่กาอึนทุกคน <laughs>
ได้ยินจากลีโอนกับชินบิแล้วล่ะ
อ๋อ
นี่เธอ คงไม่ได้คิดจะทำลายโกสบอลที่ท่านชินบิสร้างให้หรอกใช่ไหมะ
อ๋อไม่รู้สิ
จะต้องคิดมากไปทำไมล่ะ ถ้าเจ้าเปลวไฟอะไรนั่นโผล่มาอีกแล้วก็ ก็จัดการมันซะเลยสิ
แล้วถ้าเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นจริงๆจะทำยังไงอะ
ถึงต้องป้องกันก่อนมันเกิดขึ้นจริงไงเล่า
อืม
ไม่ต้องเครียดมากหรอกนะ ถ้าพวกเราร่วมมือกันไม่ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ก็จะต้องจัดการได้แน่ จริงไหม
บางทีสิ่งที่เปลวไฟมรณะกลัวที่สุดอาจจะเป็น Ghost Ball ก็ได้นะ เพราะงั้นต้องร่วมมือกันปกป้อง ทั้ง Ghost Ball ทั้งหอพักชินบิ
พวกนาย
ฉันก็จะช่วยด้วย ถึงจะฝันได้บ่อยๆจนไม่มีแรงก็เถอะ
ขอบใจนะ
ว้าวอยู่ๆก็อิ่มใจเฉยเลย
ไม่เห็นน่าแปลกใจนายก็อิ่มอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่หรือไง
ว่าไงนะแกล้งกันอีกแล้วนะเจ้างั่งโทเกบี
เจ็บนะเจ็บเจ็บเจ็บ
กึมบิ
เข้าใจแล้ว จงออกมา ม่านป้องกันแห่งเวลา
เธอไหวไหม
นี่นายเป็นห่วงฉันเหรอ
ใครเป็นห่วงเธอกันหรอ
กึมบิไม่เป็นไรนะ
ฉันไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง อีกอย่างตราบใดที่หอพักชินบิอยู่ในม่านป้องกันก็จะปลอดภัยเพราะว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ต่างกันกับโลกภายนอก
ถ้างั้นตอนนี้
ก็เหลือแค่รอให้เปลวไฟมรณะปรากฏตัวออกมา
ขอบเขตเวท
บ้านะมีคนปิดกั้นหอพักชินบิทั้งหมดเอาไว้
นี่มันเหมือนกับในฝันฉันเลย
นี่คือตัวจริงของเปลวไฟมรณะงั้นเหรอ
พลังต่างกันสิ้นเชิงเลยนะเนี่ย
เจ้านี่มันไม่ใช่เปลวไฟมรณะ
ถ้างั้นแล้วมันคืออะไรล่ะ
ดูเอาชินนี่ในที่สุดก็ปรากฏตัว
ว่าไงนะ
ในที่สุดก็ได้พบกันเหล่ามนุษย์ผู้ครอบครองโกสบอล
นายคือดูออกชินนี่เหรอ
ถูกต้องพวกเจ้าไม่ยอมรับคำเตือนจากเราสินะ
ดูออกชินี่กับเปลวไฟมรณะเป็นพวกเดียวกันจริงๆด้วย
แล้วเปลวไฟมรณะอยู่ไหน
ใช่ใช่ไหนๆก็เป็นงี้แล้วก็เข้ามาพร้อมกันเลย
มีอะไรน่าขำนักหรือไงอ่ะ
จงลืมตา
ฮะเออกึมบิฮะนี่เธอเป็นอะไรไหม
ฮะ
หรือว่าตัวจริงของเปลวไฟมรณะก็คือ
กึมบิงั้นเหรอ
เป็นไปไม่ได้หรอกนี่ตั้งสติหน่อยสิ
เป็นไปไม่ได้
เพิ่งจะรู้กันอย่างนั้นเหรอช่างหัวช้ากันเหลือเกินนะ
จริงสิเพราะงี้ถึงตามรอยเปลวไฟมรณะไม่ได้เพราะว่ามันซ่อนตัวตนจริงอยู่ในร่างของกึมบิ
แกทำบ้าอะไรกับกึมบิกันแน่
ก็แค่ขอใช้งานนิดหน่อย
ว่าไงนะ
เพื่อลงโทษพวกมนุษย์ผู้โง่เขลา
หลายวันก่อน
หายนะจงบังเกิดพร้อมกับเปลวเพลิงเปลวเพลิงที่หลับไหลอยู่ จงโหมกระหน่ำ จงแผดเผาเมืองของเหล่ามนุษย์ผู้ชั่วร้าย
แกทำแบบนั้นได้ยังไง
ไปซะ
พลังแห่งก๊าซเซฟตี้ หน้าต่างแห่งแสงเฮเซต
เพลิงแห่งการชำระล้าง ยา ยา เฮ้ยยา ยาเฮ้ยยา
โล่ป้องกันน้ำแข็งยะ ขอร้องล่ะได้สติสักทีสิกลับไปเป็นคนเดิมเถอะนะ
ชินบิ ชินบิเป็นอะไรหรือเปล่า
ต้องขวางกึมบิให้ได้
หยุดนะอย่าเข้ามาใกล้นะ
ขอร้องล่ะขอร้องล่ะกึมบิ
ทำยังไงดีฮะพี่เราใช้ Ghost Ball ดีไหม
โอ๊ย
เอาไปได้แล้ว
ไม่นะ
โกสบอล ละลายไปแล้ว
กัมบี
ใช้พลังที่มีจนหมดเลยสินะแต่ข้าก็ไม่ต้องการพลังเจ้าอีกแล้วล่ะ ตอนนี้โกสบอลถูกทำลายแล้วก็ไม่มีอะไรขัดขวางแผนการข้าได้อีก
นี่ฟื้นสิ เฮ้ยแกทำเรื่องแบบนี้เพราะอะไรกันแน่
โกสบอลถูกสร้างโดยโทเกบีตอนทำลายก็แค่ต้องใช้พลังของโทเกบี
แค่นั้นแค่นั้นแกถึงกับใช้กัมบิ
โมโหจนออกหน้าแล้วนะถ้าต้องการข้าจะแบ่งพลังที่เหมือนกับข้าให้กับเจ้า
เฮ้ยตลกนะฉันน่ะไม่เหมือนกับแกหรอกนะ
ไม่เหมือนเหรอ <laughs> เจ้ายังไม่รู้เรื่องสินะ ข้าเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกับเจ้า
ว่าไงนะ
รีบมาเร็วน้องเล็กของเรา
ท่านพ่อ ข้าเหนื่อยแล้วขอรับ
เจ้าทนอีกนิด ถ้าไปถึงยอดเขาพวกทหารก็คงตามเรามาไม่ได้แล้ว
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ที่แห่งนี้คือป่าศักดิ์สิทธิ์ของโทเกบี
ท่านโทเกบีเหรอ
ใช่แล้วที่นี่ไม่อนุญาตให้พวกมนุษย์เข้ามาพวกเจ้าจงกลับออกไปซะ
แต่พวกเราไม่มีที่ให้กลับไปแล้วนะขอรับ
เจ้าหมายความว่ายังไง
โลกข้างล่างนั้นวุ่นวายเนื่องจากสงครามที่เกิดขึ้นมาหลายปีแล้วขอรับ พวกข้าเพียงแค่หนีเพื่อเอาชีวิตรอดถ้าท่านสั่งให้ลงไปอีกท่านจะให้เด็กๆเหล่านี้ทำอย่างไรขอรับ ขอท่านโปรดเมตตายอมรับพวกข้าด้วยเถิดขอรับ
โทเกบี
เหล่ามนุษย์ผู้โง่เขลาและน่าเอ็นดู
โทเกบี
จำได้แล้ว ดูออกชินี่กับฉันความทรงจำทั้งหมดเกี่ยวกับโทเกบี
ชวนเพื่อนมาดวลกันแบบตัวต่อตัวในเกม Getcha Ghost ดาวน์โหลดเลย